มันที่ตกต่ำลง แล้วคำถามก็คือว่ามันจะตกต่ำถึงขนาดไหนที่เราอาจจะต้องพิจารณาที่จะหยุดผลิต นะครับ อย่างที่ข้อมูลที่เราเป็นค่าเฉลี่ยนะครับ ว่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ cash cost ของเราเนี่ย จะตกประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เหรียญต่อบาร์เรลซึ่งอันนี้เป็นค่าเฉลี่ย นะครับ แหล่งใหญ่ๆของเราไม่ว่าจะเป็นแหล่งก๊าซในทะเลหรือแหล่ง สิริกิติ์ ที่อยู่ที่ลานกระบือกำแพงเพชรเนี่ย cash cost ตรงนี้มันจะต่ำกว่า นะครับซึ่งในกรณีของสิริกิติ์เนี่ยก็อาจจะตกลงมาถึง ประมาณสัก สิบสามถึงสิบสี่ เหรียญ ครับเพราะฉะนั้น ก็จะอาจจะมีบางแหล่ง ซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องไปนั่งดูนิดหนึ่งว่าแหล่งไหนที่มันมันจะต้องอาจจะต้องหยุดผลิต แต่ว่าถ้าเป็นแหล่งสำคัญของเมืองไทยเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งก๊าซ ก็ยังสามารถผลิตได้ครับราคาน้ำมันดิบอย่างอย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับว่า มันจะต้องคุ้มกับค่า operating cost ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยทุกๆแหล่งของเรา โดยเฉพาะแหล่งในเมืองไทยเนี่ยค่าใช้จ่ายในการดำเนินการเนี่ยยังยังต่ำอยู่ ราคาน้ำมันที่ตกต่ำลงมา ถ้าตกประมาณประมาณสัก ยี่สิบ ก็ยังสามารถดำเนินการผลิตอยู่ได้ครับในในส่วนของการเลื่อนไม่เลื่อนก็คงจะต้องรอจากภาครัฐนะครับทางกระทรวง ในส่วนของผู้ลงทุนเองก็คงจะต้องเอาทุก factor มา balance ความน่าสนใจของพื้นที่ซึ่งแน่นอนในเมืองไทยเราสนใจอยู่แล้วที่อยากจะลงทุน แต่ขณะเดียวกันก็ต้องดูเรื่องของ ผลตอบแทน เรื่องของ เงื่อนไขทางภาษี เงื่อนไขของราคาน้ำมัน ซึ่งเราจะต้องเอามา balance เพราะฉะนั้นการที่ราคาน้ำมันตกต่ำมันก็จะลดความน่าสนใจลง จริงๆต้องต้องตอบเป็น แนวทางใหญ่ๆก็คือสนใจอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าพอถึงเปิดจริงแล้วราคาน้ำมันเป็นเท่าไหร่ แล้ว ระบบ ภาษีที่ ภายใต้เงื่อนไขที่กำลังคุยกันตอนนี้มันจะแก้ไขเป็นอย่างไร